บ่อยครั้งนะครับที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นจากการจอดรถบริเวณข้างทางครับ เช่นถนนที่มีไหล่ทางแคบ ตำแหน่งทางโค้ง การลงเนินสะพานลงมาแล้วจอดเลยนะครับ ซึ่งตำแหน่งเหล่านี้ถือเป็นจุดบอดต่อการมองเห็นของรถคันอื่นครับ การจอดรถบริเวณไหล่ทาง หรือเส้นทางขึ้นลงเขาเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงครับ หลีกเลี่ยงการจอดใช้โทรศัพท์ ติดต่อสื่อสาร หรือถ่ายภาพ จอดชมวิวทิวทัศน์ตามข้างทางด้วยนะครับ ถ้าจะแวะชมวิวหรือถ่ายภาพ ควรจอดบริเวณจุดที่จัดเตรียมไว้ให้ดีกว่านะครับ หากรถเกิดขัดข้องจำเป็นต้องจอดจริงๆ พยายามจอดให้รถชิดไหล่ทางมากที่สุด และไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ต้องเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินกระพริบตลอดเวลา ถ้าอยู่บนเส้นทางมอเตอร์เวย์สามารถที่จะนำรถเข้าจอดที่จุดจอดรถฉุกเฉิน เพื่อซ่อมแซมแก้ไข หรือแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือกับหน่วยกู้ภัยต่อไปนะครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง